อ่ะ Yaya คะวันแม่ไปไหนคะวันแม่
วันแม่ วันแม่ปีนี้เอ่ออยู่กรุงเทพค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเราเพิ่งไปญี่ปุ่นกันมาค่ะ แล้ว
ไม่มีไม่มีพาคุณแม่ไปทริปพิเศษอะไรยังไง
เอ่อ อ๋อตอนแรกตอนแรกมีค่ะ ตอนแรกมีค่ะ แต่ว่าเอ่อพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตก
จะไปที่ไหนเอ่ย
<laughs> ตอนแรกจะไปภูเก็ตกันนะคะ แต่ว่าฝนเขาบอกว่าฝนตกแล้วก็เอ่อแม่ไม่อยากไป
อ๋อ
<laughs> คุณแม่บอกว่าไม่อยากไปค่ะ ไปญี่ปุ่นมาแล้วมันร้อนมากแล้วแม่บอกว่าแม่แทน แม่ก็เลยอยากจะอยู่กรุงเทพค่ะปีนี้
อืมแล้วไม่พาแบบไปต่างประเทศหรือ
แม่ไม่ไปค่ะ แม่ไม่อยากไปตอนแรกจะไปค่ะแต่แม่ไม่ไปแล้ว
อืม
ก็อยู่ที่นี่ค่ะ
จะมีเลื่อนไปไหมคะ
อืม
จะมีเลื่อนไปไหม
อ่าคือวันแม่จะติดกับวันวันเกิดคุณแม่ค่ะ ก็เลยหนูกับพี่สาวซื้อตั๋วไปปารีสกับอังกฤษให้แม่สำหรับท้ายปีค่ะคริสต์มาส
อืม
ก็รวมยอดทีเดียวทั้งวันเกิดทั้งวันแม่ทั้งคริสต์มาส
วันเกิดคุณแม่วันไหนเอ่ย
วันที่สิบค่ะเพิ่งผ่านมาค่ะ
อืมสิบสิงหาที่ผ่านมาอ๋อนี่คือรวบยอดวันเกิดกับวันแม่
ใช่ค่ะ รวมรวมยอดเลยใช่ค่ะ
คือซื้อให้คุณแม่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะแล้วขึ้นรถไฟกันด้วย จะ adventure นิดหน่อย
ก็คือให้คุณแม่ไปเที่ยวคนเดียวหรือว่าลูกไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยค่ะ ลูกลูกลูกไปด้วยค่ะ ลูกไปด้วย
อืมคือเป็นทริปที่คุณแม่อยากไปหรือยังไงคะที่นี่
แม่ชอบค่ะ แม่ชอบแบบปีที่แล้วก็ไปค่ะ แม่บอกว่าอยากทำอีกรอบก็เลย รวมยอดทีเดียวเลยค่ะ
อืมค่ะอันนี้คุณพ่อไปด้วยไหมหรือว่าไป
พ่อไม่คุณแม่ไม่ได้ชวนพ่อ <laughs> เป็นแบบว่า girls trip ค่ะ
อืม
ไปครั้งนี้ไปช็อปกระหน่ำเลยไหมครับ
อ่าอ่าก็มีบ้างค่ะ มีบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนมากที่บ้านเราจะชอบเดินกันมากกว่าค่ะ เดินไปดูแบบว่า sightseeing แล้วว่าถ้าเข้าร้านก็จะเข้าร้านเดียว แล้วก็จบทีเดียวอะไรอย่างงี้
ไปกี่วันนะคะที่วางไว้
วางไว้ไปเอ่อปารีสสองวัน อังกฤษหนึ่งวันค่ะ
อืม
ไปแบบว่า
ไปน้อยน้อยเหมือนกันเนอะ
น้อยน้อยค่ะ เพราะว่าจริงๆคริสต์มาสเรามีเวลาแค่แบบสิบวันใช่ไหมคะที่บ้านก็ต้องอยู่
อืม
แต่อยากก็อยากไปเที่ยวด้วยก็เฉลี่ยวันแค่นั้น
ค่ะแสดงว่าช่วงนั้นเคลียร์งานเรียบร้อย
เคลียร์งานค่ะ เคลียร์งาน
เพื่อที่จะพาคุณแม่ไปเที่ยวเฉพาะอืม
ใช่
อันนี้เราจะไปแบบว่าเราจะแบบมีของขวัญเพิ่มขึ้นมาอีกไหมเอ่ย นอกจากทริปนี้แล้ว
สำหรับ สำหรับทริปนี้ไม่มีค่ะ คิดเอาเอาจริงๆคิดไม่ออกด้วยค่ะ ว่าจะว่าจะให้อะไร แต่ว่าอันนี้แม่จะแม่ก็น่าจะ happy ค่ะชอบ
อ่ะ Yaya เราช่วยแก้ข่าวให้นิดนึงหน่อยว่ามันมีในพันทิปมันตั้งกระทู้ว่าเออเนี่ยโฆษณาของโทคุบุสึเนี่ยแบบผลิตภัณฑ์อ่ะไปคล้ายคลึงกับเพลงของโซเจนอะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อ อ๋อ อันนี้อันนี้หนูไม่ไม่ไม่ทราบเลยค่ะว่าว่าว่าอะไรยังไงคืออันนี้ต้องถามทางลูกค้าหรือว่า staff มากกว่าค่ะ ตอนที่หนูไปอัดเสียงหนูอัดเสียงหนูอย่างเดียวหนูจะจะรู้เพลงก็ต่อเมื่อทุกคนได้ยินพร้อมกันหมด
อ่าฮะ อืมเราตกใจไหมเอ่ยว่ามีข่าวนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งอะไร
ก็ก็ตกใจค่ะคือหนูว่าเอ่อจุดประสงค์ของลูกค้าคืออยากให้มันแบบสดชื่นจริง ๆ ตามตามแบบว่า product ของเราอะค่ะ
เราก็ไม่อยากให้เขามองมองจุดนี้เนาะอยากให้มองข้ามไป
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เราเรามีเพลงใหม่แล้วนะคะอยากให้ไปดูใหม่ค่ะใช่
อ่าตอนนี้คือโฆษณาตัวใหม่จบแล้วใช่ไหมแพน
ใช่ค่ะใช่ค่ะน่าน่าจะน่าจะมีเพลงใหม่
ทางผู้ใหญ่ได้เรียกเข้าไปคุยทำอะไรใหม่ไหมตอนแรก
ไม่เลยค่ะของของหนู ถ่ายเสร็จลงเสียงเสร็จก็ก็จบแค่นั้นค่ะ
ก็ไม่ได้ว่ามีผลกระทบอะไรมากมายสำหรับทางเราเอง
ไม่ไม่ไม่มีค่ะแค่แค่ทราบเฉยๆเออใช่
อะฮะ อาหน้าที่นี้ก็เป็นของผู้ใหญ่แทนเนาะ
ใช่ค่ะต้องต้องคุยกับทางลูกค้า
ญาญ่าจ๋าขอถามถึงวันเกิดของมิ้นที่ผ่านมาหน่อย
อือฮึ
ญาญ่ามีอวยพร
อวยพรอวยพรแต่ว่า ช้านิดหน่อยค่ะเพราะหนูอยู่ญี่ปุ่นทำงานที่ญี่ปุ่นค่ะก็เลยไม่ได้ ลืมแล้วก็ไม่ได้เล่นเล่น Instagram หรือว่า ไลน์ ตอนนั้น
เออ
มีส่งของแสดงความยินดีไหมคะเพราะว่าเขาก็ขึ้นบ้านใหม่ด้วย
ขึ้นบ้านใหม่ด้วยสวยมาก
อันนี้เราส่งไปไหนคะในไลน์หรือ
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวจะกลับไปส่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะขอบคุณที่เตือนหนูอ่าฮะ
อืม แล้วเขาขึ้นบ้านใหม่เราได้แบบร่วมอวยพรหรือส่งของขวัญอะไรไปขึ้นบ้านใหม่
อ่าไม่ค่ะคือหนูก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าจะขึ้นบ้านใหม่ด้วย
อืมอือฮึ
วันนี้แบบได้คุยได้เจอเพื่อนๆบ้างไหมคะ
อ่าไม่ไม่ค่อยค่ะอ่ะกับกับมิ้นมิ้นไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะแต่คุยกันแบบนานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบว่าไม่ไม่ถูกกันนะคะ
แต่หลายคนก็ยังจับตาเรากับน้องมิ้นอยู่
อืม
หนูเหรอหนูไม่เคยมีปัญหากับมิ้นค่ะ
อืมเพียงแต่ไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอค่ะเหมือน เอ่อตอนที่แบบว่ากลุ่มเราแยกก็ก็แบบว่าต่างคนต่างไปแต่ว่าก็ยังติดตามผลงานยังยังดูว่าเอ๊ะทำอะไรอยู่
อืม
ค่ะอย่างมิ้นทำเอ่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่เขามีชวนเราไหมเอ่ย
อืม
ไม่ได้ชวนค่ะ <laughs> ไม่ได้ชวนค่ะแต่ว่าก็เข้าใจค่ะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกันนานมากๆแล้วแต่ก็ยินดีด้วย
แล้วเวลาเจอกันตามงานอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยกันปกติไหมไหม Yaya
คุยคุยคุยค่ะคุยค่ะแต่ก็ไม่หนูเชื่อว่าทุกคนเข้าใจว่าตอนที่เราไม่ได้เจอเพื่อนนานๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไร กับกันนะคะคือยังยังเป็นเพื่อนกันอยู่
อย่างกี้เขาก็ยังคุยปกติอย่างตัวเราทำไมมันถึงแบบว่าห่างไป
พี่กี้กับมินเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนที่เขาเข้าวงการค่ะแต่หนูเพิ่งจะมาเป็นเพื่อนตอนที่แบบเราเล่นสี่หัวใจ เขาก็เลยสนิทกันกว่าค่ะ
อย่างนี้จะมีโอกาสได้มาเจอกันข้างนอกอีกไหมคะ
ได้ถ้าชวนก็ไปได้ค่ะอืมไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
แล้วจริงๆเพื่อนๆในวงการที่ Yaya สนิทจะเป็นแบบส่วนใหญ่ที่คุยกันบ่อยๆจะเป็นใครมั่ง พี่ Nadech เหรอ
ก็ ก็ก็ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าถ้าถ้ากลุ่มจริงๆที่แบบคุยกันมากก็ก็มีพี่กี้กับคิมค่ะอืม
อืม อืมคือถ้าเป็นสาวๆคือจะเป็น
ใช่ค่ะก็จะเป็นกลุ่มนี้
อืม
เป็นไงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนาะ
ไม่มีไม่มีค่ะ